เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมต้นนะครับอยู่ในเกม Don't Starve Together นะครับผม EP ที่ 3 ของ Wolfgang นะครับ วันนี้เราจะมาหาเกียร์ใช่ไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เกียร์ ผมรู้สึกว่าผมเคยเจอตัวแรดใช่ปะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะผม จะให้ผ่านคืนนี้ไปดีไหมหรือว่าเราไปตั้งหลักที่บริเวณ ฝั่งนู้นกันเลยนะครับ โอ้ย ร่างกายเหรอแป๊บนึงนะขอ เฮ้ย โลจิม โลจิม โอเคผมจะเข้าไปฟิตหน่อย เออ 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 มาดิ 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 ฮึบ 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 แม่พอใกล้ถึงจะถึง100นะครับผมค่อนข้างที่จะ นานเหมือนกันนะครับ กว่าจะฟิตเสร็จนะครับ โอ้ช่องเก็บของเต็มท่านผู้ชม ผมได้เกียร์มา1ชิ้นอยู่เลยนะครับ แล้วก็โอ้โหกิ่งไม้ก็ไม่มี แล้วต้นไม้ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้รู้สึกว่า เยไปมุมจะเยอะนะครับ น่าจะทะเลาะกันกับเจ้าตัวหมูนะครับ ขอตัดต้นไม้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมว่าน่าจะต้องไปพรุ่งนี้แล้วท่านผู้ชม ผมขอคราฟทอสก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ทอส มาแล้ว เราจะเดินไปตามทางไปเลยนะครับ โอเค ผมได้ทำซีรีส์ใหม่นะ เป็น Terraria นะ ผมก็ เข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ ก็ผมหัดเล่นนะครับ Terraria ก็หุ้ยตกใจท่านผู้ชม ก็เป็นซีรีส์แบบว่าเล่นเพลินๆนะครับ คั่นเวลา กว่า Don't Starve จะอัพลงนะผม เพราะว่า Don't Starve ผมจะอัพทุกวันจันทร์ใช่ไหมแต่ Terraria ผมจะอัพ ทุกวันพฤหัสแล้วกันนะครับ ก็จะ ทำเป็นเวลา1ชั่วโมงนะครับผมสำหรับ Terraria เนาะ โอเค รู้สึกว่ามันจะเชื่อมโยงกับ Don't Starve ด้วยนะ ก็คือว่ามีไอเทมจาก Don't Starve เข้าไปอยู่ใน Terraria ด้วยนะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับผม ใครชอบก็กดไลค์กันด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมาย น่าจะตายบ่อยสักหน่อยนะ เพราะว่า ผมเล่นในโหมดยากนะครับ นี่ไงแรดนะครับเอ้ยเราจะเอาไปสู้ยังไงดีเฮ้ยเราเอาม้าเหล็กไปสู้ดีกว่าท่านผู้ชม ผมว่าผมมีวิธีสู้นะครับผมเอาไปเอาหมูนะครับมาเป็นพวกดีกว่า ท่านผู้ชมมาดิมาดิมาดิ มานี่ รู้เชเตอร์ว่ะ ฮึบ ได้เวลาจ้าง มานี่มานี่ จ้างหมูมา โอเคมา let's go let's go มานี่ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มมาล่อตรงนี้ก่อนเลย โอเค อุ้ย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  นี่เป็นของจริงว่ะท่านผู้ชม โอเคผมจะช่วยตีแบบบ้างนะบางครั้งโอ้ย แต่ว่า เดี๋ยวนะ โดนเราตายหมดไหมเนี่ย โอ้ damage 70เลยเหรอ โอ้โห ตายเกลี้ยงนะพี่ยม มาดิมาดิ อึ๊บ มาดิ โอ้โห มาตีไกลอยู่นะท่านผู้ชมบอกเลย โอเค อุ้ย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  พี่แกมาจากไหนเนี่ย โอเค ชนกันเองนะผม ฮึบหลบหน่อย หลบแบบดิจิตอล แม่เรามีหุ่นรบสุดโหดอยู่นะผมเราต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์ นะครับมา let's go เอ้ย อุ๊ยโอ้โหเลือด มานี่มานี่มานี่ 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 เฮ้ยอย่าชนผมอย่าชนผม ผมตายนะ มานี่มานี่มานี่ เอ้ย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  หลบแบบดิจิตอล นะครับผม ฮึบ ผมมันไม่มาเชื่อฟังนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอ โอ้โหเลือดจะหมดเอานะครับ เปิดมาถึงก็บวกกันเลยนะครับ เดี๋ยวนะ สักครู่นะสักครู่ ผมต้องเอา shelter ไปด้วยนะครับ ผมต้องสร้าง ไฟแคมป์ไฟก่อนนะเพราะว่า รู้สึกว่าจะ ค่อนข้างเสียเลือดเยอะนะครับแล้วก็ค่าความหิวด้วยนะครับมา โอเค โอเค shelter นะผมมาเลย มานี่ฝากหน่อยนะขอฝากหน่อยแล้วก็ได้เกมมา3ชิ้น นะครับนี่ฝากอันนี้ด้วยปึ๊บ ทองคำเหรอ โอเคปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวขอ ฟิตร่างกายนิดนึงนะครับ มา โอเค เดี๋ยวเราผมฟิตร่างกายแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม โอเคครับผม let's go เนื้อ โอ้โหไม่ทันนะครับผมมีวิธีอยู่ ไม่เป็นไร โอเค ได้เนื้อมานะครับ ปึ๊บ ขมือบ ชื่นใจนะผม เลือดแม็กซ์เท่าไหร่200โอ้โหลดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เก็บเบอร์รี่ไปหน่อยนะครับ หรือเราจะเอาเบอร์รี่ไปปลูกด้วยดีกว่าท่านผู้ชม เฮ้ย ไก่ โอเค หายไปแล้วนะผมไม่รู้ไปอยู่ไหนเหมือนกันขุดออกมาก็ไม่เจอแล้ว ไก่หายไปเลยนะครับแม่ผมนี่ยังงงบอกเลย เอาไปปลูก10ต้นนะครับแล้วก็มีอุ้ย มีแพนฟรุตด้วยนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยหินอ่อนเอาไปด้วย ไอเทมที่ยังไม่ค่อยได้ใช้นะผมเดี๋ยวค่อยไปเอาไปใช้ในที่นู่นนะครับ โอเค ตอนนี้ค่าติแบบว่าลดแบบพวบๆเลยนะครับ ผมว่าผมต้องเก็บดอกไม้ไปทำกลาเลนด้วยนะครับ เก็บ ปึ๊บ ปึ๊บ เพราะแถวนี้เราน่าจะไม่ได้มาทุกวันนะครับ แบบว่าไม่ได้ผ่านมาประจำนะเราก็เก็บเกี่ยวไปได้นะครับ ฮึบ เอ๊ต้นไม้ต้นทวิกเหรอ ทวิกทรีไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เก็บมานะครับ โอ้เสียงรถหอผมคือดังมากนะครับ โอ้ตรงนี้มีเบอร์รี่เต็มเลยนะครับ แต่เบอร์รี่นี้รู้สึกว่า stack เต็มประมาณ10นะ มันจะ stack ได้10นะครับ โอเค ผมว่า10ต้นก็เยอะแล้วนะ แล้วก็เราจะเดินทางกลับบ้านหรือว่ายังไงดี ผมว่าเราน่าจะเดินทางกลับบ้านดีกว่าไหม แล้วก็ยังมีเสียงพวกนี้อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอทำทอสตั้งไว้ด้วย โอเค อุ้ยตกกระจายอีกแล้วนะครับ เดินลงไปแบบว่ายาวๆไปเลยนะครับ เดินตามทางเดินนะครับ จะเดินเร็วขึ้นมา เฮ้ย โอเค ถ้าใครทัน Don't Starve แบบว่าผมนึกถึงแบบว่าตอนกลางคืนนี่เดินแบบว่า ผมนึกถึงตอนที่ว่ามันจะมี mod นะครับ ที่ว่า เราเป็นตัว 3D มั้งรู้สึกใช่ไหม แล้วก็ต้องเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมี jump scare แบบว่าคล้ายๆแบบหนังผีเลยนะครับ Don't Starve มันจะเป็น 3D นะครับ แล้วก็ เราต้องไปเปิดเครื่องปั่นไฟนะครับ เพื่อรอดจากการโดนโจมตีนะครับ อะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อรอดจากผีนะครับ ถ้าใครทันนะผม โอ้โห ตอนนั้นคืออย่างหลอนนะครับ แต่มันนานมากแล้วนะครับ แบบว่านานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดแวะตัดต้นไม้นิดนึง ใครทันนี่คือแบบว่านานมากนะครับ บอกเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ตรงนี้มีหญ้าเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมจะเอามาปลูกแถวไหนดี แถวนี้อ่ะ ถ้าแถวนี้โดนฟ้าผ่าแล้วมันจะไหม้ไหมเอ่ย โอ้ แต่ผมว่ามันก็โอเคนะ โอเคโอเค แบบปลูกแบบสวยๆหน่อย นั่นไง ผมว่าแล้วกดผิดนะครับ ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็ทำการ เพิ่มผลผลิตนะครับ ผมยังไม่มีหม้อหุงข้าวเลยนะ cook pot นะครับ ผมว่าผมต้องหาวิธีทำ cook pot หาวิธีทำถ่านหน่อย เปิดฟาร์มถ่านหน่อยนะครับ โอเคครับผมแหม เรียงซะเป็นกำแพงเลยนะครับ ตัดต้นไม้กันต่อ อุ้ย หมดแรงนะครับท่านผู้ชม เริ่มหมดแรงนะครับ แล้วก็ขวานก็จะพัง โอเค ได้มาแล้ว ผีเสื้อเพิ่มเลือดนะครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ โอเค เพิ่มเลือด 20 หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้โห เพิ่มเลือด 8 เองเหรอ ผมจำได้เมื่อก่อนมันเพิ่มเลือด 20 เนาะ โอ้ผีเสื้ออีกแล้วท่านผู้ชม แต่ว่าแหมของฟรีมันก็ต้อง เอาหน่อยแล้วกัน โอ้โห ทำไมมันไม่เอ็กแท็กให้ผมอะ เอ้ย อะไรเนี่ย โอเค แม่กว่าจะตีโดนนะท่านผู้ชม รำอยู่เป็นวันเลยนะครับ โอ้ตอนนี้คือค่าความแข็งแรงผมเหลือ6นี่คือแบบผมรีบมากนะครับ โอ้มีสเปียร์อยู่ตรงนี้นี่ว่าแต่เราไม่ได้ อุ้ยตกใจหมดเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เอามานะครับ เก็บมาก่อนเลยนะครับ นี่ เอาไว้ทำเพี้ยไฟดีกว่าเนาะ เราสร้างตู้เย็นก่อนเลยครับ อันดับแรก โอ้ต้องใช้ Alchemy Engine ด้วยเหรอ งานงอกแล้วครับ Alchemy Engine ไม้ 4 โอเคไม้สี่ครับผม แล้วก็หิน cobblestone นะครับ แบบนั้นผมขอ ผิงไฟแป๊บนึง หิน cobblestone ไหมเอ่ยนี่ไง เอา4อันไปก่อนนะครับผมแล้วก็ต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็หยิบมา Alchemy Engine นะครับผมโอเคมาแล้ว เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ตู้เย็นนะครับผม ตู้เย็นต้องใช้ cobblestone หรือเปล่า cobblestone 1เกียร์1โอเคมาแล้ว โอเคนะครับผม แล้วก็เก็บ ของที่แบบว่าเนื้อนะครับใส่ตู้เย็นไปก่อนแล้วกันนะครับนี่ แล้วก็พวกผักพวกนี้ผมจะ เอามาปรุงอาหารก่อนนะครับ กว่าต้นไม้จะโตนะครับผม ดีนะเจ้าตัว Wolfgang สามารถกินผักได้ด้วยอ่ะ โอ้ถ้ากินผักไม่ได้นี่งานเข้าเลยนะครับ pickaxe ทองคำเหรอ แต่ผมขึ้นจิมมันจะไอตัวนี้ไอตัวแมงมุมมันจะมาหาผมหรือเปล่าเนี่ย โอเคมันไปแล้ว แหมไม่ใช่ว่าผมจะขึ้นจิมนะผม แมงมุมจะเข้ามาตบผมเฉยเลยอุ้ย แล้วก็ผมว่าผมต้องสร้างที่เลาะหญ้าด้วยนะครับเฮ้ยผมสร้างแล้วเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงนะครับผม โอเคผมจะเปลี่ยนพื้นกัน แล้วก็พื้นนี้มาเป็นเชื้อไฟซะเลยนะครับ โอเค มา พื้นเชื้อไฟนะครับ โอ้โหเชื้อไฟชั้นดีนะผู้ชมบอกเลยแล้วก็ฟิตอุ้ยแม่กดผิดทุกทีเลยนะครับ โอ้ my god โอเคมา หุย โอ้โหโอ้โห นี่คือกว่าจะเต็มร้อยนะผู้ชม จากศูนย์ มา โอ้ เหมือนเป็นมินิเกมไว้เล่นตอนกลางคืนเลยนะ เผื่อว่ากลางคืนก็ฟิตร่างกายนะครับ กลางวันก็ออก หาของ เออ อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่ ผมตกใจเสียงแมงมุมนะตะกี้ แต่ว่ากลัวว่ามันจะมาหาผม โอเค แข็งแรงขึ้นมาอีกระดับ โอเค พอแล้ว โอเค มา แล้วก็นี่ครับผม crock pot เรานะผมน่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเราตัดเจ้า crock pot แล้วกันนะผม ไม่ใช่ crock pot ดิ เราตัดเจ้าถ่านนะครับ แล้วก็มาทำ crock pot โอเค ฝากของไว้ใน chester ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้กำลังไหม้นะผมกำลังลุกโชน ถ้าผมเปลี่ยนวัตถุดิบในการ ยกนะครับ หรือว่าในส่วนของดัมเบล เราต้องไปหาเจ้าตัว หินที่ว่ามันนอนอยู่นะครับ หินที่ว่าเราสามารถแบกได้เนาะ มาใส่นะครับ ซึ่งผมยังไม่เจอเหรอ หรือว่าไม่รู้มันอยู่ไหนกันแน่นะครับ เดี๋ยวระหว่างรอเจ้า ไฟป่ากำลังลุกลามนะครับ เราไปหาอะไรทำกันดีกว่าท่านผู้ชม ลงไปด้านล่างนะครับ เขตเทนไทเคิล พร้อมหรือเปล่าเนี่ย เขตเทนไทเคิลเนี่ยเราเนี่ย เฮ้ย แต่เดี๋ยวเราไม่มีไม้เลยนะ เราขอ ตัดไม้ก่อนนะครับ โอ้โห อาหารก็ไม่มีนะท่านผู้ชม ผมต้องกลับไปอีกรอบนะครับ แล้วก็ขอแวะตัดไม้อีกนิดนึง ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย โอเค ขวาน ตัดต้นไม้เร็วมากนะผมร่างไมตี้เนี่ยครับ ฝั่งนี้เราอุ้ยยังไม่ได้เดินมาด้วยนะครับโอเคโอเค ปึ๊บเก็บมา ฝั่งนู้นเป็นป่านะฝั่งด้านล่างแล้วก็ตัวนี้เป็น ไอ้เจ้า อะไรนะเจ้าตุ๊กตานะผมมันจะพาไปบ้านของมันนะครับแล้วก็จะมีลูกกงลูกกวาดนะครับเต็มบ้านไปหมดเลยนะครับ ถ้าเราตามไปนะ โอ้แต่นี่ต้นไม้ไม่มีเลยโอเคผมตัดต้นนี้แล้วกันนะครับ เฮ้ยนี่ไง คุกกี้แกมเบิลนะครับ โอเคใส่แล้วกันนะครับ ผลต้นเบิร์นนัทนะครับ แล้วก็อึ๊บ โอเคผมว่าผมใส่ตัวออกกำลังกาย ฝากไว้สักหนึ่งอันพอนะครับ เพิ่มค่าความหิวหนึ่งก็โอเคอยู่นะ เราต้องกลับไปเอาอาหารใช่ไหมแล้วก็จะข้ามอีกแล้วผมว่าน่าจะเราต้องไปสำรวจพรุ่งนี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าแล้วกันนะครับพาไปสำรวจ เขตสวามนะครับผมหรือว่าเขตเจ้าตัวหนวดปลาหมึกนะครับเขตเทนเทคเคิลนั่นเอง โอเค ท่านผู้ชมเคยเห็นหรือเปล่าวะเดี๋ยวนะผมพาไปไหม ไอ้บ้านไอ้เจ้าตัวตุ๊กตาเนี่ยครับมันจะมีแบบว่าเป็นบ้านเป็นหลังเลยนะ เดี๋ยวผมขอตัดต้นไม้แป๊บนึง เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเนี่ยครับผมไปตามคุกกี้เนี่ยครับแล้วก็เดี๋ยวจะเจอ บ้านตุ๊กตานะครับ โอเคไปเลยนะครับ ฮึบ ฮึบโอเค มืดพอดีนะครับผมอ้าวหายไปแล้ว คุกกี้หายไปแล้ว อะไรเนี่ย กำลังจะพาท่านผู้ชมไปดูเลย หายเฉยนะครับงงมาก โอเคเดี๋ยวผมไปสร้างอันนี้ดีกว่านะครับผมเพื่อไม่การไม่เสียเวลานะครับโอ้โหวันวันพันกว่าเรื่องนะครับไม่รู้จะทำอะไรดี กลางคืนก็ต้องฟิตร่างกายนะครับแหม่ เจ้าลุงของเรา แล้วก็เดี๋ยวนะ ผมปลูกต้นไม้รอไว้ดีกว่า มาดิ มาดิ โอเค โอเคเพื่อแบบว่า ไม่ให้เวลาสูญเปล่านะครับผมก็ปลูกต้นไม้รอแล้วกัน เดี๋ยวนะ cook pot ใช่ไหม cook pot อยู่ในโหมด food แล้วก็เนี่ยครับใช้ cut stone 3ชิ้น โอเคมาแล้ว โอเคใช้ได้นะครับ ผมจะทำเมนูเนื้อก่อนแล้วกันนะครับ เป็นลูกชิ้นเนื้อนะครับโอเค ผมไม่มีมอสเก็บของนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะท่านผู้ชม แบบว่าช่วงเก็บของเราก็น้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอเมนูเนื้อนะแป๊บหนึ่ง ว่าเราจะทำอีกหนึ่งอันดี crock pot อีกหนึ่งหม้อนะครับกิ่งไม้ไม่มี แม่ โอเคนะผมโอ้โห ฟื้นฟูค่าสติไว้เยอะเลยนะครับปึ๊บแล้วก็เบอร์รี่ไม่มี โอเคเอาเป็นนี่แล้วกันนะครับแครอทใส่ไปได้หมดเลยนะครับ เชสเตอร์นะมานี่ เอาสัก2 3พอนะ โอเคแล้วก็ฟิตร่างกายรอไหมครับ อึบ อึบ อึบโอ้โหวันๆไม่ต้องทำอะไรนะครับคือ ทำกับข้าวคราฟของ แล้วก็กลางคืนฟิตร่างกายนะผมกลางวันก็ ออก ทำมาหากินนะครับ เวลาก็วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ฮึบ ฮึบโอ้ถ้าเราดูตรงกลางนี่คือแบบว่าครั้งละ2ก็โอเคอยู่นะครับ โอเค stop แล้วก็นี่ครับ มีดบอล โอเคผมก็ วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะผมก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ